สวัสดีค่ะโป๊หวังว่าทุกๆคนยังคงฝึกภาษาอังกฤษกันอยู่นะคะ มีใครที่ท้อไปแล้วแล้วก็ลุกขึ้นฮึบขึ้นมาใหม่ไหมโป๊ขอตบมือให้นะคะ ฝึกกันไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้เนี่ยโป๊ก็เลือก ข้อความนะคะเป็น quote โป๊นึกถึงภาษาไทยไอ้คำที่เรียก quote ไม่ได้สักทีว่าภาษาไทยจะเรียกว่ายังไงดี ถ้าใคร มีคำเรียกคอมเมนต์บอกโป๊หน่อยนะ คือเป็น quote ตลกนะคะโป๊ search มาเลือกมาสอง quote นะสอง quote เป็นเหมือนแบบวลีอ่ะเป็นวลีเป็นข้อความขำๆนะคะ อันแรกอันแรก I am going to succeed because I am crazy enough to think that I can เออแล้วมันขำยังไงขำยังไง เขาบอกว่า ฉันเนี่ย จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ เพราะว่า ฉันบ้าพอที่ฉันจะคิดว่าฉันทำได้ <laughs> คือ เป็นคนที่ ไม่ไม่ไม่ได้ประสบความสำเร็จจริงๆหรอก ในนี้ที่เขาแฝงไว้นะ แต่ฉันอะมโนเก่งไง ฉันมโนเก่งว่าโอ้ยฉันทำได้ ฉันประสบความสำเร็จเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะสำเร็จแล้วนะ อันนี้คือความตลกนะคะ ใครฟังแล้วไม่ตลกก็พยายามปรับ ให้ตลกแบบฝรั่งหน่อยนะ คำที่โป๊อยากชี้ให้เห็นในข้อความนี้คือคำว่า succeed นะคะ succeed มีอีกคำหนึ่งทุกคน น่าจะนึกออกคือ success ก็จะมีคำถามว่าเออแล้วมันใช้ยังไงต่างกันยังไง โปตอบไม่ได้นะคะโปตอบไม่ได้ แต่โปโอ๊ตไปหาข้อมูลได้ คือเราอะไม่ได้เก่งถึงขั้น ว่าเป็นสุดๆไปเลยที่เก่งที่รู้ทุกสิ่งอย่างสามารถตอบได้พวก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 ไง แต่ เราต้องรู้วิธีหาข้อมูลแล้วเรียนรู้จากข้อมูลที่เราไปค้นหามานะป้าโอ๊ตเนี่ยเป็นบุคคลหนึ่งที่ โอ๊ตหาข้อมูลได้นะคะ ไม่ได้เก่งมากขนาดตอบได้พวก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 ทันทีทันใดนะ อีกหนึ่งข้อความนะคะ Let's face it, we live in a world where people are better at editing photos than their grammar. มันขำยังไง ทุกคนตอบเองแล้วกันนะว่ามันขำยังไงอ่ะ เขาบอกว่า เราต้องเผชิญหน้ากับมัน เราเนี่ยอยู่ในโลก ที่ผู้คนสามารถที่จะ ปรับแต่งรูปภาพได้ ดีกว่าที่จะปรับแต่ง grammar เหมือนกับว่าเขาแต่งแต่ภาพ แต่งแต่รูปให้ดูดีไง แต่ไม่พัฒนาทักษะด้านความรู้ grammar ในภาษาอังกฤษ อันนี้อันนี้คือสิ่งที่โบตีความและเข้าใจเองนะ ส่วนคำว่า let's มี s แบบนี้ หลายๆ คนอาจจะมีคำถามเออ แล้วไอ้ let's apostrophe s ล่ะ คือ let's apostrophe s เนี่ย เป็น let let แล้วก็ us นะคะ แต่ let's ตัวเนี้ยเป็น verb มี s นะคะ จริงๆ มันต้องมีประธานด้วย แต่ว่าในเรื่องของ quote เนี่ย เขาจะเขียนมาไม่เต็มรูปแบบใน grammar ภาษาอังกฤษหรอก มันคือ verbs นะคะอันนี้เดาได้จากรูปแบบมันรูปรูป format ของตัวหนังสือของประโยคนะ โปรดเดาได้ว่ามันเป็น verb นะคะ เพราะว่า verb เนี่ย มันต้องเติม s ข้างหลังถ้าประธานเป็นเอกพจน์บุรุษที่ สาม อันนี้มันไม่มีไงโปรก็เดาเอาแหละว่ามันเป็น verb นั่นแหละนะ เท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะฝึกขยันฝึกกันอ่านออกเสียงบ่อยๆ พูดบ่อยๆ ปรับโทนกันบ่อยๆ นะคะอ๋อมีแถมท้ายให้นิดนึงนะคะ จากล่าสุดนักเรียนป้าโอ๊ตเอง เขาพูดเก่ง เขาคิดเก่งมากๆ แล้วก็เริ่มมีความคล่องตัวในการพูดมากขึ้น แต่สิ่งที่เขายังสับสนยังงงๆ ยังมั่วๆอยู่คือ เขายังพูด tense ปนกันอย่างเช่น เขาพูดว่า I'm went to I'm ก็คือ I am แล้วก็ went มันกลายเป็น tense สอง tense มาผสมกันแบบนี้ไม่ได้นะคะ เราต้องเลือกเอาว่าเราจะพูด tense ไหน I am ย่อคือ I'm นี่คือ tense present simple tense ถ้า went นี่คือ past tense นะคะ ทีนี้เนื้อเรื่องของน้องเนี่ยเป็น past tense มันก็จะเป็น I went ไม่ใช่ I'm went นะคะ ใครที่ยังงงๆเรื่อง tense ค่อยๆ นึกดีๆนะคะ เราใช้กันอยู่แค่สาม tense สี่ tense ที่แบบทั่วๆไปนะป้าโอ๊ตมีเคยพูดพูดเอาไว้แล้วเหมือนกันนะไอ้เรื่อง tense เนี่ยนะก็ไปหาหาฟังกันดูนะคะ เอาละค่ะวันนี้ขอจบเท่านี้แล้วครั้งหน้าป้าโอ๊ตจะมาอ่าน quote นะคะ ให้ฟังอีกแล้วก็มาดูซิว่าป้าโอ๊ตจะตีความออกมาได้ยังไงบ้างนะคะ ใครมีอะไรแนะนำหรือจะพูดคุยกันก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ Have a nice day and keep practicing. Okay, bye.